นี่ฮาวค่ะทุกคนวันนี้นะ ก็ได้รับกล่องจากทางทีมงานมานะคะ ทุกคนทาง Garena Free Fire ส่งมาให้นะ กล่องคือแบบว่า luxury มาก เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งพี่ก็ยังไม่ได้แกะนะนี่ยังติดสติกเกอร์ตรงนี้ไว้อยู่เลย มามาดูกันดีกว่านะคะ ก็ค่อยแกะเนาะพี่อยากจะยังรักษา ความสวยงามตรงนี้ไว้อยู่ทำยังไงอ่ะ อุ้ยขาดแล้ว ว้าว ชุดทรงซอนี่นะเนี่ย ดู มีน่าจะข้างในน่าจะมีทั้งกางเกงด้วยนี่ไงกางเกงนะคะ นี่ก็จะมีทั้งแบบว่า กางเกงแล้วก็เสื้อเลยนะตรงนี้เนาะ ต่อมาอุ้ยมีแทททู แทททูลายทรงซอนะคะ ทุกคนแปะแถวๆแบบ แปะแถวๆอย่างเงี้ยแปะแขนอะใช่ไหม เอ้ยแต่ว่าพี่ไม่กล้าแปะอะกลัวลบไม่ออกเฮ้ย ทุกคน ว่าไม่ได้ มีรองเท้าด้วย อ้าว น่ารักอะทุกคนดูดิ นี่น่ารักมากเลย เดี๋ยวขอเก็บใส่ถุงเอาไว้ก่อน น่ารักมากอุ้ยขาดแล้ว น่ารักเอ้ย มีกระเป๋าด้วยนะคะทุกคนดูนี่กระเป๋า กระเป๋า รึบ เฮ้ย ว่าไม่ได้นะคะดูแล้วก็จะด้านในก็จะมีสายสะพายให้ข้างในนะคะทุกคน เออโหว้าวเลยอ่ะ สวยมาก น่ารักสุดๆ อืม สวยมากเลยทรงซอทรงซอ นี่มีสติกเกอร์ทรงซอด้วยนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็น ยางรัดผมนะคะนี่ตัวนี้จะเป็นยางรัดผมนะทุกคน ต่อมา ต่างหู เอ้ยเราจำเป็นต้องใส่ต่างหูหลายอันขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ต่างหูนะคะตัวนี้เอ๊ะอันนี้อะไร สร้อยทองเปล่าวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเวอร์โอ้โหดูทุกคน <laughs> เฮ้ยแล้วตรงนี้อันนี้เป็นตะขอ เรียบร้อย เราจะแต่งทรงซ้อกันนะคะ และต่อมา มีแว่นนะคะนี่ตัวนี้เป็นแว่นนะเอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อกระดาษกันความชื้นเหรอ นี่แว่นอย่างนี้เลย อุ้ย แล้วตัวนี้พวงกุญแจ อ้ายน่ารักเกินปุยมุ้ยอ่ะ เฮ้ย ทุกคน เล่นใหญ่เล่นโตมากดู เฮ้ย โอ้ยของเต็มเลย มันมีเล็บด้วยนะ เล็บปลอมตัวนี้ เอ้ย ของทุกอย่างก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แบบครบเซตเลย ใครอยากเห็นพี่แต่งตัวทรงซ้อ เอาไอเทมพวกนี้ไปแต่งตัวก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ กดหัวใจให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่ายอดวิวดีก็นี่เดี๋ยวเจอเลยเจอเลยแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะทุกคน ทุกคนว่าไงของที่ทางทีมงานส่งมาก็คือแบบดีมากเลยนะทุกคนรอดูพี่แต่งชุดนี้ได้เลยนะคะ
สำหรับเมื่อกี้นะน้องๆทุกคนก็จะเห็นไปแล้วว่าพี่เปิดกล่องชุดทรงซอสาวโคตรแซ่บไปแล้วนะคะ เป็นกล่องที่ทีมงานส่งมาให้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในเกมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยทีเดียวก็จะมีของรางวัลมากมายเลยนะคะ ทุกคนซึ่งพี่ก็ได้ลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของรางวัลก็จะประมาณนี้เลย แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นชุดทรงซอในเกมนั่นเองมีใครชอบชุดนี้บ้างคะพี่ว่าชุดนี้สวยและน่ารักมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะทรงผมแล้วก็แว่นตาน่ารักสุดๆไปเลย อ่าหมุนไปรอบหนึ่งหนึ่งทีว่าจะเป็นยังไง แล้วทุกคนได้กิจกรรมนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์กันลองคอมเมนต์ใต้คลิปให้พี่หน่อยนะคะว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์กันดูในส่วนชุดของผู้ชายกันบ้างดีกว่าชุดผู้ชายก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
มา
เป็นเสื้อดำกางเกงดำแล้วก็เป็นแบบว่ารองเท้าแบบทรงพ่อออนนิวประมาณนั้นนะคะ ทุกคนแบบเท่ๆเลย ส่วนทรงผมก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆทรงกะลาครอบอะเหมือนทรงนกหัวจุกเลยอะทุกคนทรงกระปะมีใครได้ของรางวัลที่แตกต่างจากพี่บ้างคอมเมนต์บอกพี่หน่อยได้ไหมพี่อยากรู้ว่ารางวัลแต่ละคนจะเหมือนกันหรือเปล่า บางคนอาจจะได้อันนี้เท่านี้หรือเปล่า บางคนอาจจะได้อันนี้แบบเยอะกว่าอะไรอย่างนี้ไหม ไปทุกคนงั้นเรามาไล่ซื้อชุดกันดีกว่าชุดแรกชุดนี้พี่ยังไม่มีพี่ก็เลยกดซื้อไปเลยนะคะ เราจะต้องซื้อชุดให้ครบตามจำนวนราคาก่อนเราถึงจะซื้อชุดอื่นได้นะคะ ทุกคนแล้วตอนนี้พี่ก็ได้ซื้อชุดแม่สาวโคตรแซ่บมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าว้าวเลยจังหวะนี้ และเมื่อเราได้ชุดมาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ทำการเปลี่ยนตัวละครแล้วก็เข้ามาแต่งชุดแม่สาวโคตรแซ่บเลยนะ ทุกคนพี่จะใส่ครบเซตเลยนะ เนี่ยมายืนหน้าล็อบบี้ก็น่ารักนะทุกคนน่ารักแบบระดับหนึ่งเลยอ่ะแบบว่าชุดนอนไม่ได้นอนหรือเปล่าแบบนี้
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย